ไม่หิวแล้วกินข้าวแล้วไงไปเอาข้าวมากินยัง
กินแล้วแต่ว่าเสร็จเร็วก็เลยกินก่อน
อ๋อแล้วมันแบบมันย่อยหมดแล้วใช่ปะ
ใช่
เนี่ยมีแต่คนแบบมาถาม นะ อยากเดี๋ยวเราก็ได้กินข้าวเย็นแล้วอะวันนี้แบบชิวๆเนาะวันนี้สนุกอะรู้สึกแบบ รู้สึกว่าอยากให้เป็นแบบนี้ทุกวันจังเลยอะ
อืม
แบบชิลๆ แต่สรุปก็คือเขาแกล้งนะคือจริงๆมีกิจกรรมรออยู่อีก8 ชั่วโมง แต่เขาเซอร์ไพรส์เขายังไม่บอกเรา
อีก8 ชั่วโมง แปลว่าอะไรอะ
<laughs> รอเล่น รอเล่น แอนแบบ
พี่เมย์ขาไม่ใช่ค่ะ
แอนภาษาไทยแบบ100%ป่ะ
70
ประมาณแบบถ้าเป็นคำแบบยากๆหรือเป็นมุกแบบมุกกระเทยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ get ใช่ไหม
ไม่เก็ต
ตลกอะน่ารัก
แกงมาแกงแอนใช่ไหมคะใช้ถูกเนาะ แกง
เนี่ยเดี๋ยวแบบ เดี๋ยววันนี้ก็จะให้กระเทยเนี่ยไปตามไปแกล้งแอนแอนไม่ไลฟ์เราวันเนี้ย ถ้าแอนไลฟ์คนมาดูเยอะแน่
ไม่ไลฟ์จ้ะ ไม่ไลฟ์ค่ะไลฟ์ครั้งแรกเลยนะคะตอนนี้
ไม่ล่ะไม่ อุ้ยครั้งแรกเป็นตำนานเลยทุกคนแคปเร็วจะได้แบบ อาจจะไม่เห็นแอนไลฟ์เลยก็ได้นะ
แค่มาคุยเล่นๆค่ะก่อนไปกินข้าวนะคะ6
อ๋อ
โมง อย่าลืมนะคะพี่เมย์
กินตรงเวลา ข้าวไปจะให้ไปกินอีกแล้วเหรอคะ ไม่ต้องพูดถึงรอบชุดว่ายน้ำ
ฮะ ชุดว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำที่เท่าไหร่นะ
ไม่รู้ จำไม่ได้ ให้ทุกคนรอดูค่ะไม่เปิดเผยอะไร
เนี่ย เพราะว่าไม่รู้
ผมไม่รู้
ทำเหมือนแบบ ปิดบังอยู่จริงก็ตามติดตามใน True ID สิแต่จริงๆก็คือไม่รู้
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่ติดตามนะคะ
ติดตามนะคะเพราะว่าเมย์ก็จะติดตามเหมือนกันเพราะว่าเราสองคนไม่รู้
ใช่ค่ะพูดตรงๆเลยค่ะ
โอเคแล้วแอนจะไปทำอะไรต่อรอไปลงไปกินข้าว6 โมงใช่ไหม
ใช่ค่ะจะไปกินข้าวนะคะแล้วก็ไปออกกำลังกายพี่เมย์มาด้วยไหมคะ
<laughs> ก็ติดตามกันค่ะว่าจะอยากไปว่ายน้ำอยู่ค่ะ
อ๋อจะไปวิ่งค่ะวิ่งด้วยกันสิคะ
โอเคค่ะเจอกันนะคะ
โอเคค่ะงั้นขอไปเตรียมตัวกินข้าวนะคะ ความสุขมากโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะพี่เมย์เจอกันค่ะ
โอเคค่ะ โอเค ค่ะ มีคนบอกแอนตลก